สวัสดีตอนเช้าที่ประเทศอังกฤษค่ะ สวัสดีมนุษย์แม่มาดูจากวิธีทำแพทเทิร์นแขนเสื้อบอลลูนนะจ๊ะทรงนี้นะ อันนี้คือแขนบอลลูนนะคะ มันก็จะเป็นแบบกลมๆพองๆอยู่ตรงหัวไหล่เห็นไหม มันอยู่ที่เรากระดกแล้วตรงนี้ก็ใช้ยางยืดนะคะ แต่ดาจะทำให้ดูนะคะว่าแพทเทิร์นทำแบบไหนเนาะ และวิธีเย็บนะจ๊ะ แบบไม่ตัด วี โอ นะจ๊ะ โอเคจ้ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะแม่นะ ดาแนะนำให้ไปดูแพทเทิร์น แบบที่หนึ่งนะคะ แพทเทิร์นแขนแบบที่หนึ่ง แล้วก็ทำออกมาแล้วก็ตัดเป็นชิ้นแบบนี้เนาะ พอตัดเป็นชิ้นแบบนี้เสร็จ ทีนี้เราจะมาต่อ ต่อด้วยการขยายนะคะ ขีดตรงกลางนี้ออกมาก่อน อ่า พอขีดตรงกลางเสร็จมาวัดดูซิว่าช่วงช่องเนี้ยมันเท่าไหร่ สิบเซน สิบเซน ทีนี้เราจะตีออกอย่างละสองเลยนะ เราจะตีใหญ่และกว้าง เราต้องการให้มันพองๆบอลลูนใช่ไหม ทีนี้เราจะวัดออกมาช่วงนี้อย่างละสองเซน ให้ไปดูแพทเทิร์นแขนเสื้อที่หนึ่งนะแม่นะ ไปเอาตัวนั้นมาก่อน พอได้เสร็จแล้วแม่ก็ค่อยมาทำแพทเทิร์นตัวนี้นะจ๊ะ โอเคนะแม่นะ ถ้าแม่ไม่ทำแพทเทิร์นตัวนั้นมาแม่ก็จะไม่มีแพทเทิร์นตัวนี้นะ บังคับให้วกกลับไปดูแพทเทิร์นศูนย์ศูนย์หนึ่ง เอ่อ แพทเทิร์นแขนขั้นตอนที่หนึ่งนะจ๊ะ ทีนี้ดาจะตีช่องเล็กมากเห็นไหม ดาจะตีช่องแบบอย่างละสองเซนสองเซนน่ะคือตีแบบถี่เลยนะ คือไม้บรรทัดดาน่ะมันสองเซนอยู่แล้ว แต่ดาทำให้แม่ๆดูเฉยๆ ฮะ ตีขึ้นมาอย่างนี้เลยแม่ พอตีเสร็จเดี๋ยวเราจะมาตัด อืม ตัดเสร็จแล้วเราจะมากระดกแขนกัน ฮะ ทำไมตัวนี้ไม่ได้ล่ะแม่ ก็ไม่เป็นไร ถ้างั้นเราก็มาวัดตัวนี้ออก เก็บตรงกลางแขนไว้ค่ะ อ้าวไม่ตรงแก มันต้องตรงนะแกนะ ไม่ตรงไม่ได้นะ ไม่ได้นะแกนะ ต้องตรงนะจ๊ะ โอเค ทีนี้พอเราได้มาแบบนี้แล้วใช่ไหม เขียน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ จำเป็นต้องเขียนนะแม่นะ เขียน ทีนี้แกตัดมา แกตัดเป็นชิ้นเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ่ะ พอได้ pattern ตัวนี้มาแล้ว ดาขอปัดขึ้นนะ เพราะดาไม่ต้องการที่จะจับเขา <laughs> กลัวเขาหายไม่ใช่อะไร มันเริ่มเลยแม่ คือฐานตัวดาขอเริ่มจากฐานตัวนี้นะคะ เป็นชิ้นแรกเลยนะ เอาตัวนี้มาแปะ แปะเข้าไว้ทุกคน แล้วขยายออก ขยายออกสองเซนค่ะ ดาจะใช้ไม้ดานี้เป็นเกณฑ์เลยนะทุกคนนะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็เอาเอาตัวฐานเนี่ยเป็นเกณฑ์ แล้วไม้ของดาก็จะอยู่ประมาณสองเซนอย่างนี้เนาะ คือจะใช้เกณฑ์แบบนี้นะแม่นะ คือทำให้ช่องห่างกันสองเซนน่ะ เออ ค่อยๆทำไปแม่ อย่างเงี้ยทำให้ช่องห่างตรงเนี้ยสองเซนนะแม่นะ เดี๋ยวเรามาจะมากระดกแขนที่หลังค่ะ แต่ให้แน่ใจว่าแพทเทิร์นตรงชายเนี่ยมันเท่ากันแค่นั้นเอง แล้วเราค่อยๆทำไล่ไปโอเค หลังจากที่เราแปะเสร็จนะแม่นะ เห็นไหมว่าแต่ละช่องของดาจะห่างกันอย่างละสองเซนใช่ไหมคะ สองเซน สองเซน แต่ช่วงบนนี่มันจะไม่เสมอนะ คือเราเอาเกณฑ์ขาของเขาอะเป็นหลักให้อยู่ตรงนี้ คือช่องตรงนี้คือช่องสำคัญของดานะ ดาจะเอาเม้นช่องตัวนี้สองเซน สองเซน สองเซน คือมาตรฐาน แต่ช่วงบนก็จะแบบว่าเล็กๆน้อยๆช่างเขา เดี๋ยวเรามาปรับแพทเทิร์นทีหลังเอานะแม่นะ ดาจะทำแบบนี้ทบครึ่งก่อน ล็อกตัวนี้ไว้ แล้วดาจะทบครึ่งแบบนี้ อ่า ทีนี้ดาก็จะได้แพทเทิร์นแขนเสื้อมาละ ทีนี้ดาจะกระดกแขนนะคะ เมื่อกี้คือทำให้ดูแค่ครึ่ง ที่จริงอ่ะ ที่จริงทำแค่ครึ่งเดียวก็ได้นะ แต่ดาทำเต็มชิ้นให้แม่ดูว่าอยากให้แม่เห็นแค่นั้นเองเนาะ ง่ายๆ คืออยากให้เห็นว่าทำแบบไหนก็เลยทำให้ดูเต็มชิ้น แต่จริงๆเวลาดาทำแพทเทิร์นดาจะทำแค่ครึ่งเสี้ยวนะ ประหยัดเวลา อ่า ทีนี้เรามาเก็บด้านข้างก่อน ทีนี้เราจะกระดกขึ้น เนี่ยเราจะกระดกปลายแขนขึ้น กระดกขึ้นมาสักประมาณ เท่าไหร่ดีอะแม่ สองเซนพอไหม สองเซนก็พอเนาะ กระดกขึ้นมาสองเซนนะแม่นะ อันนี้คือแขนไซส์หนึ่งสองนะคะ ไซส์สองสามสี่ทำเหมือนกันนะแม่นะ ให้เริ่ม เริ่มทีละไซส์นะคะทำทีละไซส์นี่ก็คือได้ pattern แขนเสื้อบอลลูนนะจ๊ะ อันนี้ก็คือ pattern แขนเสื้อบอลลูนนะจ๊ะ ให้ตัดขนาดนี้เลยนะ เดี๋ยวเราจะ เย็บยางใส่ระหว่างกลาง นะจ๊ะวิธีตัดนะคะให้ตัดสองชิ้นติดกันอย่างเงี้ย อันนี้คือสองคืออันนี้คือสองชิ้นติดกันพับผ้าทบครึ่งหนึ่งทบครึ่งหนึ่งเสร็จแล้วก็ตัดแขนออกมานะคะให้แขนมันติดกันแบบนี้นะแม่นะใช้สองชิ้นติดกันแบบนี้นะ ทบทบผ้าครึ่งหนึ่งแพทเทิร์นวางทับตัดแขนออกมา มาต่อด้วยวิธีเย็บค่ะแม่